สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Revo Cab หน้าหมูนะฮะตัวนี้ฮะ ติดตั้งชุด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับคันนี้รับ switching นะครับพร้อมกับการทำกระบอกฟิวส์งานสวยๆฮะ โอเคครับ เน้นงานสวยเสียงดีครับ มาครับผมเริ่มที่เซตหลังเลยนะครับผม แผงหลัง หกหกสี่สี่ เช่นเคยครับ Power สี่ Channel นะครับ ในกระบะแอมครับผม ทำการขับแผงหลังทั้งชุด ขับรองไฟด้วย capacitor หนึ่งล้านไมโครฮะ Power ตัวใหญ่ วี อาร์ Pro ขับ sub สิบนิ้วนะครับ แม่เหล็กสองก้อนนะครับ ในตู้ฟาดครับผม ตัวนี้ฮะ ตู้ฟาดเราจะเห็นหน้าดอกลำโพงนะครับในตู้ฟาดไฟเปลี่ยนสีได้ครับ ลูกค้าเลือกเป็นวงใหญ่นะครับ สีเขียวฮะ ส่วนวงเล็กเป็นไอซ์บลูฮะโอเคครับ เดี๋ยวตามต่อครับ แผงประตูนะครับ หกหกสี่สี่ฮะแผงประตู power ใต้เบาะครับ สี่ Channel ครับ รับหน้าที่ขับแผงประตูทั้งคู่นะฮะ เป็น สี่ Channel Class เอ บี ฮะ วี อาร์ Pro ครับ สำหรับคันนี้ power สามตัวฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย pre เจ็ด band ครับ จาก Platinum สามเจ็ดสาม ครับผม เครื่องเล่นเดิมนะครับเดี๋ยวลองเร่งเสียงกันหน่อยฮะเดี๋ยวมาตามต่อด้านขวามือครับยาวไปครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากๆครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ